นิทาน เรื่องเล่า ตอน ฉันชื่อโอกาส Kairos เทพแห่ง โอกาส เวลา โชควาสนา รูปปั้นต้นแบบเป็นสำริดที่บอกเล่าเรื่องราวทวยเทพสร้างโดย Lysippos รูปปั้นนี้ยืนตระหง่านอยู่ที่บ้านของเขาที่ Agora of Hellenistic Sikyon เคยมีคำจารึกแห่ง Posidippos ของกรีกบนอนุสาวรีย์ของ Kairos โดย Lysippos ตั้งอยู่ใจกลางเมืองปัจจุบันรูปปั้นนี้ไม่มีแล้วแต่แผ่นจารึกที่บรรยายเกี่ยวกับรูปปั้นยังคงเหลืออยู่คำบรรยายเขียนไว้ในรูปแบบการสนทนาระหว่างรูปปั้นกับคนที่เดินผ่านไปมารูปปั้นนี้ผู้ใดปั้นและมาแต่ไหนจาก Sikyon แล้วชื่อไรปฏิมากรชื่อ Lysippos แล้วเจ้าล่ะเป็นใครข้าคือเวลาผู้ซึ่งกลืนทุกสิ่งทำไมเจ้าจึงยืนเขย่งบนปลายเท้าข้าจำต้องวิ่งตลอดเวลาเพื่อบ่งบอกว่าฉันอยู่เพียงชั่วครู่ชั่วยามแล้วทำไมเจ้าจึงมีปีกคู่อยู่ที่เท้าของเจ้าข้าโบยบินไปด้วยปีกนี้ไปในอากาศเพื่อแสดงให้เห็นว่าฉันจะผ่านไปอย่างรวดเร็วแล้วทำไมเจ้าถือมีดโกนไว้ด้วยมือขวาล่ะนี่เป็นสัญลักษณ์แก่มนุษย์ให้รู้ว่าข้ายิ่งกว่าของมีคมใดๆทั้งสิ้นแล้วทำไมเจ้าจึงมีผมปรกหน้าผากเพื่อว่าใครก็ตามที่พบข้าต้องจับข้าไว้ได้แต่จากเบื้องหน้าก็เพื่อให้คนที่พบฉันจะได้จับฉวยไว้ได้ง่ายแล้วทำไมโอ้สวรรค์ที่ท้ายทอยของเจ้ากลับโล้นล้านไร้ผมเพราะเมื่อข้าวิ่งด้วยความเร็วไปด้วยเท้าติดปีกใครก็ตามที่อยากจับยึดข้าให้หยุดแล้วฉุดให้ข้าเจ็บก็ไม่มีทางจับได้ทางข้างหลังก็เพื่อแสดงให้เห็นว่าเมื่อฉันผ่านไปแล้วก็ยากที่จะจับฉันได้ใหม่ทำไมศิลปินจึงปั้นเจ้าเป็นแบบไว้ล่ะก็เพื่อประโยชน์แก่พวกท่านอาคันตุกเขาตั้งรูปปั้นข้าไว้ที่ลานให้เป็นบทเรียนเตือนสติจริงด้วยทางด้านหน้าของโอกาสมีผมยาวแต่ด้านหลังล้านเกลี้ยงเพราะเมื่อปล่อยให้โอกาสผ่านไปแล้วก็ยากที่จะจับยึดมันกลับมาได้อีกโอกาสจึงเราเตือนเราทุกคนว่าอย่ามาต่อว่าฉันว่าฉันไม่เคยมาเยี่ยมกรายเพราะบ่อยครั้งเหลือเกินที่ฉันมาเคาะประตูแต่เธอกลับไม่อยู่บ้านทุกวันฉันยืนรออยู่ที่หน้าบ้านเธอเรียกให้เธอตื่นให้ขยันขันแข็งให้รีบตัดสินใจให้ลงมือทำให้ออกแรงให้สู้เพื่อจะได้มาซึ่งชัยชนะและความสำเร็จจงอย่าปล่อยให้ฉันผ่านไปเธอจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียใจในภายหลังที่ฉันโอกาสผ่านมาแต่เธอไม่รู้จักจับฉวย
Kairos, opportunity, time, chance. The original bronze allegoric statue made by Lysippos stood at his home, in the Agora of Hellenistic Sikyon. Epigram of Posidippos, on the statue of Kairos by Lysippos, who and whence was the sculptor, from Sikyon, and his name, Lysippos, and who are you, time who subdues all things, why do you stand on tiptoe, I am ever running. And why you have a pair of wings on your feet, I fly with the wind, and why do you hold a razor in your right hand? As a sign to men that I am sharper than any sharp edge, and why does your hair hang over your face, for him who meets me to take me by the forelock, and why, in heaven's name, is the back of your head bald, because none whom I have once raced by on my winged feet will now Though he wishes it sore, take hold of me from behind. Why did the artist fashion you? For your sake, stranger, and he set me up in the porch as a lesson.